สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงงานแล้วนะครับ เป็นสถานที่โรงเรียนนะครับ สถานที่โรงเรียนนะครับ ไปหาร่มเลยเราทีนี้
โอ้
โอ้
สวนมันสุคมคักแถวะ
ตายรถหกล้อมันนี่ตายนั่นนี่
เดี๋ยวเขาแก้เองละ
เออ
ยังอีกคือมีแต่ ผ่ามา จอดข้างอ๋อ โอ้ ผมละ เสียบก่อนนะเฮา พูด เสียบนี่ อืมแจ๋ว
เข้าไปเมอีหลานะเข้าไปเมอีหลานะ
ฮอตดีครับมาฮอตเอาจอนี่ละจะเข้า อ๋อ อันดับแรกก็ พี่น้องเบิง สวัสดีครูปอ ทางเขาลำบากเหลือเกิน ทางเข้าลำบากมาก โอ้ย ทางเขา
ศูนย์
คือบ่ให้ปึ๊บมาแล้วเนาะ
จากศูนย์อยู่นี่ถามไผไผก็บ่ตอบนำบ่เว้านำ คือคนบ่มีเงินปานนั้นบ่
เอาก็เบิ่งหน้าแหน่
ปวดโพ
ปิดปิดแอร์หน่อยเด้อ
เงินหลาย หาทางเขาว่าเขาวงกต วันนี้เจ้าถามว่าก็คือกันวงไหนมากก็คือกันจ้ะว่าซั่น
อืม
เขายาก ร้านค้าเต็มหมด
<chuckles>
แต่สิเท่านั้นโต๊ะที่ได้บอกเขาเจ้ากันส้มบอกนี่นั่นกัน
อืม อุ๊ย ท่าอิหยังกูมื้อคือเว็นคือบ่ท่ากู นอนเพิ่งตื่น
อืมคือถ่าย
หาแนวสแต็กข้าวน่ะเป็นหยัง กินอยู่ไสบัดนี้ ขี้ในส้วม
มือสุดท้ายดมเหี่ยวเฮา
โอ้ ว่าสิเข้าไปลำปลายมาศบ่ไปแม่มันดอก
เป็นหยัง ไปกินโรงทานบ่โรงทานบักหลายหนึ่ง
ไป บ่บ่มันแดดมันแดดมันร้อน
มันบ่แดดได้ใกล้ๆแหมห่มแหม
มีแจ่วบองอยู่
เขามีร้านค้าเขาบ่แม่นเขามีโรงบัดให้เฮากินข้าวแหม
บ่อาบน้ำอาบท่าแล้วก่อน
ครับ
ครับพี่น้องครับบรรยากาศ
เอาไปเบิ่งเอาไปเบิ่งเด้อ มื้อนี้มื้อสุดท้ายเอามาปิดท้ายเบิ่ง
เบิ่งหยังเขาเบิ่งห้าคืนล่ะ
สิบ่เบิ่งติ
บ่
เป็นกระถาเฮาแหม
ผู้ใดท่าเจ้าอยู่หั้น
หลายอยู่
<laughs>
ขึ้นมา
โอ้หม้องอยู่หม้องเซา ฟังหน่อยๆมันบ่น่ะ แลกกอดผู้นั้นแลกกอดผู้นี้มันขึ้น สิจัดการมันอยู่ มองอยู่ครับพี่น้องครับ
วันนี้แหละจะเป็นวันที่วิ่งแตก เขาถาเขาอยู่ บอกเลยนะบอกอย่างนั้น ได้บอกอย่างนั้นเนี่ย
โอ้ย
มาบ่ได้ผมก็ยิ่งตรงว่าเขาว่าแต่ขนาดห้าสิบนะ
อู้ยลมอยู่เดะล่ะ มื้ออื่นจักโลมื้ออื่น มื้ออื่นจักโล
เมื่อเขาเล่นสอง
เกษตรวิสัย เออ ยายเลิน มื้ออื่นจักโลมื้ออื่น พี่น้องครับ ห้องน้ำอยู่นี่เหรอห้องน้ำ ห้องน้ำไปใส่ใส่ใส่วัดพู้นบ่
เราก็มาสุดท้ายหามือไปกัน น้ำจะเป็นยังไงขึ้นมาตัว
บ่มีลีบ่แถวนี้
นี่ยัง นี่อยู่มันไกล
ไป ไปนั่นก็ ยี่สิบโลแหมไปลำปลายมาศ บัดนี้เข้ามาแลงแลงบัดนี้เข้าบ่ได้เดะบัดนี้
เมื่อ
เขาตั้ง
ตอนนี้ยังยากเลย
เขาตั้งเวทีเขาสิตั้งจั่งใดนี่
แต่ทีแรกเนี่ยผมคิดว่านะ
ฮึ
ป้ายนี่มันมีนี่
มันสิ
เส้นในกลางวังนี่วังยู่นี่
ฮะ เอ้า บ่ไกลตั่วล่ะ
นี่ย่าเนี่ยคิดว่าเห็นว่าเห็นด้วยกันว่านะสำนันนะที่ประมาณนั้นพ่อนะ
อา
คิดว่าซิซ้ำนี่นะ
อืม
เอาคนสักสามพันคน
รถบัส
บ่ต้องคิดง้อเขาจะว่าอยู่กับเป็นนั่นนี่ เขามาเมื่อวานมึง เป็นงานเหมือนปิดทองฝังลูกนิมิตงานฉลองอุโบสถ ปิดทองฝังลูกเดี๋ยวบอกในกลุ่มก่อน เดี๋ยวรถเข้ามาก่อนจอดกินข้าว
หิวข้าวล่ะ
กินหมูคนละชิ้นเนี่ยเขาปั่นปั่นใหญ่ละแค่นั้นแหละ
เออได้กินเบียร์แต่มื้อวานนี่ ข้าวก็ห่อมาอยู่นั่น
นั่นแหละเขาต้องประหยัดช่วงนี้ต้มมาม่าเสียบปลั๊กเอาเอาเอายังไม่ได้ไปคลิปตัวเนี่ย
ดู
เปิดแล้วก็ปิดเขาเดี๋ยว
กู กูบ่อยากนึกสภาพรถตู้กูมาเลย จ้ำแจ่วแป๊ะ แป๊ะ
เขาทั้งวันนี่
จ้ะ
นี่หมูแต่มื้อคืนนี่
จ้ำแจ่ว จ้ำเออ
เออเอาละ
กินแล้ว กินแล้ว
กินไปตามนี้ละบ่เป็นหยังดอก
จ้ำแจ่วแป๊ะ แป๊ะล่ะ
เออเอาละ
พู้น ห่ม
ผมก็ย้านถูกไล่
ก็ประหยัดอีกไร
เป็นหยัง
ไอ้ที่มาไล่ตัวนี้
บ่แหล้ว จักหน่อย
ไล่เขาก็ง่ายตัว โรงเรียนเด้อพี่น้องโรงเรียนเด้อโรงเรียน ทางวัด ห้างวัด บอกเลย ว่า ทางเข้า ทางเข้า ยากมาก
คนหม้องคนเบิ่ง รถต้องจอดทางนอกหลายแท้เดะนี่ รถหกล้อน่ะจอดนอกหมด รถหกล้อรถบัสนี่จอดนอกหมด
แม่งานยก
คันบ่รถบัสเขาเห็นไหม นี่ไหม อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
ทุกคน
จ้า ลงสนนี่ดิ
ฮะ
หลงส้นเมืองหลงส้นทุกคน หลงส้นทุกคัน
เอ้า ผู้ใดว่าพอกันใช้ไปนอนรีสอร์ท
ผู้ใดวะ
จังว่านี่แหละ
ระดับกูน่ะบ่สิไปนอนรีสอร์ท
ผมก็ว่าอยู่โอ้ยเป็นไปบ่ได้เป็นไปบ่ได้รีสอร์ทสิได้เงินพอกันใช้เป็นไปบ่ได้
อืม แต่ว่ามื้อนี้บ่แน่เดะล่ะมื้อนี้
แหน่ <laughs> อ้วนแล้ว
โอ้ เสียงหัว
บอกให้มันขึ้นมันมันกำลังลงคลิปอยู่
ว่า จักหน่อย เพราะว่าสิได้ไปแต่ดึกอยู่เดะนี่
ร้อยร้อยกว่ามันบ่
ร้อยสามสิบห้าโลใกล้ใกล้บ่ไกล
โอ้ชิวๆซะ
จอดอยู่ไส
บ่ ไปงานมื้ออื่นบ่ไกล ร้อยกว่าโล ใช่ไหมพี่ปอ
โอ้ยบ่รู้เด้อ
พี่ปอหล่อมากเลยวันเนี้ย
นี่อย่าว่า รอจังเลย
โอ้ บอลเล่ก็มี ตะกร้อก็มี มีทุกอย่างเลย ใครอยากถูกหวยก็ซื้อเอาเลยนะครับ ศูนย์สี่ สองศูนย์สี่ นี่เลขสิออก
ซื้อแท้ล่ะ
ฮะ ซื้อแหน่เด้อ ซื้อให้แหน่
สองศูนย์
ข้อยซื้อลอตเตอรี่หลายใบแล้ว ศูนย์สี่ อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
หนึ่ง